สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาอธิบายการต่อใช้งานนะครับอินเวอร์เตอร์ Sun D Hybrid On Off Grid 5,000 วัตต์นะครับ ขนาด 3 เครื่อง output ไฟ 3 เฟสนะครับ 380 โวลต์อย่างละเอียดนะครับ การต่อใช้งาน เดี๋ยวอย่างแรกนะครับ ตอนนี้เปิดระบบไว้ เดี๋ยวปิดระบบก่อน แล้วก็มาถอดฝาหน้านะครับ เดี๋ยวมาดูสาย ถอดเสร็จแล้วนะครับ สายแผงการต่อใช้งานก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แผงนะครับ1 string ต่อ1เครื่องนะครับ เท่านั้นนะครับ ห้ามใช้แผง string เดียวกัน จะทำให้เครื่องเกิดการเสียหายนะครับ อันนี้ผมเข้าไว้ ตอนนี้ขนาด3เครื่อง ก็ใช้แผง3 string นะครับ ส่วนแผงนะแผงอันนี้ผมใช้เป็นแผง340 วัตต์นะ9แผง อนุกรมกันนะครับ ต่อ1 string นะครับ3 string ส่วนอินเวอร์เตอร์นะครับอินเวอร์เตอร์1เครื่อง ตัวนี้ครับอินเวอร์เตอร์ Sun D 1เครื่อง รับวัตต์จากแผงได้ 5,000 วัตต์นะครับโวลต์ลอยไม่เกิน 450 โวลต์นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ถ้าการต่อใช้งานครับ โดยส่วนมากเราจะต่อกาวกันครับ แต่ตอนนี้ผมไม่ได้ต่อกาวนะครับ กาวจะมีอยู่ที่ใต้เครื่องครับ1จุดนะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนที่เหลือนะครับ ส่วนพวกกาวแผง นะครับ ผมไม่ได้ต่อ ถ้าต่อก็ต้องต่อแยกนะครับ ห้ามใช้ร่วมกับอินเวอร์เตอร์กาวแผงกาว surge DC surge AC นะครับห้ามใช้ร่วมกัน ต้องแยกกันครับ ถ้าใช้ร่วมกันก็จะทำให้เครื่องเสียหายได้นะครับ เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับที่ทำให้เครื่องเสียหายได้เพราะใช้กาวร่วมกัน ส่วนมาดู AC in นะครับ จุดนี้คือ AC in ผมไม่ได้นำเข้านะครับ ทั้ง3เครื่อง ถ้าต่อใช้งานครับ ให้ลากไฟแต่ละเฟสเข้าเครื่องได้เลยนะครับ1เครื่องต่อ1เฟสนะครับ ถ้าจะต่อใช้งานครับ AC in จะต่อใช้งานนะครับ AC out สายนิวตันนะครับ ต้องใช้ร่วมกันทั้ง3เครื่องนะพ่วงหากัน ต่อก็หากันนะครับ แต่ละเครื่องอันนี้คือเครื่องที่1นะครับ จะพ่วงมาหาเครื่องที่2นะครับนิวตัน แล้วก็ไปเครื่องที่3นะครับนิวตันจะเกาะด้วยกันนะใช้ร่วมกัน พอต่อเสร็จแล้วนะครับ ก็ลากเข้าเบรกเกอร์นะครับ สายนิวตัน นี่นะครับ จะเป็น1สายนะครับ3เครื่อง ส่วนสายลายนะครับ สายลายเราจะไม่ใช้ร่วมกันครับ อันนี้จะเป็นลายของเครื่องที่1นะครับ เราก็ลากมาเลยนะครับ เป็นลายของเครื่องที่1สายนี้ครับ L1 นะครับ ลายเครื่องที่2นะครับ อันนี้ เราก็ อันนี้นะครับ เครื่องที่2เราก็จะลากมาเข้าเบรกเกอร์นะครับ เป็นลาย2เส้นนี้นะครับ ลาย2 เอาไว้นะครับ ลาย3นะครับเครื่องที่3เราก็จะลากเข้าเบรกเกอร์นะครับ นี่นะครับเป็นลาย3นะครับต่อไปนะครับเบรกเกอร์แบตเรามาดูนะครับเราต่อ2แหล่งนะครับมีแผงกับแบต มาดูเบรกเกอร์แบตนะครับ การต่อใช้งานครับเราจะขนานกันทั้ง3เครื่องนะครับผ่านเบรกเกอร์นะครับ MCCB นะครับ3ตัวการต่อใช้งานก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เข้าหากันนะครับขนานกัน สีแดงเข้าหาเบรกเกอร์ตัวที่2นะครับแล้วก็เป็นตัวที่3นะครับ สีดำก็เหมือนกันนะครับ จะเข้าหากัน ทั้ง3ตัวนะครับ ส่วน เหตุผลนะครับที่ต่อให้ต่อขนานเพราะว่าเพื่อให้เครื่องอ่านโวลต์แบตตรงกันนะครับทั้ง3เครื่อง ส่วนสเปคของเบรกเกอร์นะครับและ BMS แนะนำเน้นย้ำนะครับให้ใช้150แอมป์ขึ้นไปนะครับอันนี้ผมใช้200แอมป์นะครับ เพื่อป้องกันการทริปของเบรกเกอร์นะครับหรือว่าการตัดของ BMS นะครับขณะกำลังใช้งาน ถ้าเกิดการทริปหรือพูดง่ายๆคือเบรกเกอร์แบตตัดกระทันหันนะครับจะทำให้เครื่องเสียหายได้นะครับ เดี๋ยวเรา เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาปิดฝานะครับ แล้วก็เดี๋ยวตั้งค่าก่อนเสียบสายขนานนะครับ เรามาเปิดเครื่องกันก่อนนะครับเดี๋ยวเปิดแค่แผงก่อนนะครับเราตั้งค่ากันก่อน เดี๋ยวเรามาตั้งค่านะครับการตั้งค่านะครับทุกเมนูนะครับต้องเหมือนกันนะครับทั้ง3เครื่อง เนี่ยเมนูที่1 2 3เรียงกันมาเลยนะครับต้องเหมือนกันทั้ง3เครื่องนะครับ ยกเว้นเมนูที่28นะครับ28เครื่องแรกเราจะตั้งเป็น 3P1 นะครับก็คือ3เฟส เครื่องที่1นะครับ ส่วนเครื่องที่2นะครับ เหมือนกันนะครับเมนูต้องเหมือนกันทุกเครื่องนะครับ ยกเว้นเมนูนี้นะครับ28เครื่องที่2เราจะตั้งเป็น 3P2 นะครับ ส่วนเครื่องที่3เหมือนกันนะครับ เราจะตั้งเป็น 3P3 นะครับ ตอนนี้ที่หน้าจอนะครับ ก็จะขึ้นนะครับเครื่องที่1 P1 เครื่องที่2 P2 นะครับ เครื่องที่3นะครับก็ P3 แต่ตอนนี้ยังเอาพุทไม่ได้นะครับเราต้องมาต่อสายขนานกันก่อนนะครับ นี่จะเป็นสายขนานนะครับ ที่เราจะต่อ เดี๋ยวเราปิดระบบกันก่อนนะครับ การต่อสายขนานครับ เราต้องต่อให้ถูกวิธีนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปภาพให้ดูด้วย สายแรกนะครับช่องที่1นะครับเครื่องที่1นะครับเข้าช่องที่2เครื่องที่2นะครับ ช่องที่1เครื่องที่1นะครับ ช่องที่1เครื่องที่1นะครับ เข้าช่องที่2เครื่องที่2นะครับ เราเก็บสายด้วยครับเข้า ช่องที่2เครื่องที่2นะครับ ต่อไปนะครับ ช่องที่2เครื่องที่1นะครับ ช่องที่2เครื่องที่1จะเข้าช่องที่1เครื่องที่3นะครับ เราต้องต่อให้ถูกวิธีนะครับถ้าต่อไม่ถูกมันจะเอาขึ้นไม่ได้นะ เข้าช่องที่1เครื่องที่3นะครับ ต่อไปเส้นสุดท้ายนะครับ ช่องที่1เครื่องที่2นะครับ เข้าช่องที่2เครื่องที่3นะครับ เราต้องต่อให้แน่นเลยนะครับ ถ้าไม่แน่นมันจะขึ้นโค้ด error นะครับ ต่อเสร็จจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวไล่ดูกันก่อนนะครับ ทั้ง3เครื่องนะครับ ต่อเสร็จ การขนานเครื่องนะครับ ใช้ไฟ3เฟส380โวลต์นะครับต้องมีไฟอย่างน้อย2แหล่งนะครับ2แหล่งพลังงานที่เข้าอินเวอร์เตอร์นะครับ ไม่ว่าจะแบตหรือแผงหรือการไฟฟ้านะครับต้องมี2แหล่งขึ้นไปนะครับถ้ามีแหล่งเดียวจะไม่สามารถ output ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดู on ระบบกันนะครับหลังจากตั้งค่าแล้วเสียบสายขนานเรียบร้อยนะครับ การต่อใช้งาน วิธี on เราต้อง on แบตเตอรี่ก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยแผงนะครับ เรามาลองกด output นะครับ นี่ครับตอนนี้ก็ output เรียบร้อยแล้วนะครับ ลองวัดไฟให้ดูนะครับ นี่ครับ390นะครับ 390จิ้มเฟสไหนก็390นะครับ ตอนนี้ก็ใช้งานได้แล้ว สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจอินเวอร์เตอร์ก็สามารถทักไลน์มันได้เลยนะครับ มาปรึกษาหรือว่าสอบถามข้อมูลได้เลยนะครับ เราจะให้คำแนะนำอย่างสุดความสามารถนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ไว้ติดตามกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ